จะมีสักกี่ครั้งที่เราอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ด้วยกับหัวใจที่แบบยาอัลลอฮ์ไอ้บาปที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยลดบาปให้ฉันด้วยเถอะมันน้อย ทีนี้ไอ้เอียติซาบันไอ้การแสวงหาความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงเนี้ยอุลามะบอกว่าเหมือนคุณกำลังจมน้ำแล้วต้องการให้คนมาช่วยให้คุณรอด เหมือนคุณกำลังจะเข้านรกแล้วบอกอัลลอฮ์ว่าซุบฮานะอัลลอฮ์อย่าให้ฉันได้เข้าในนรกนี้ด้วยเถิดมันต้องสภาพนั้นในเดือนรอมฎอน ถ้าคุณสามารถทำได้ มีอีมานมีการคาดหวังจากอัลลอฮ์ ต้องการความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงโดยปราศจากพฤติกรรมชั่วๆ ปราศจากคำพูดเลวๆ เวลาที่มีคนมาด่าไม่มีหัวร้อนใช่ไหมไม่โมโหไม่หัวร้อนไม่ตอบกลับไปด้วยกับกริยามารยาทที่มันไม่ดีอะตอบกลับไปด้วยกับอินนีซอเอ็มอินนีซอเอ็ม เงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกคุณคือความเมตตาการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกคุณมากมายนบีบอกกับพวกเราสำหรับคนที่ถือศีลอดว่าฟินญันนะ ฟินญันนะบาบุน ในสวรรค์มีประตูอยู่บานหนึ่งยูกอลูละฮูรยานซึ่งประตูบานนี้ถูกเรียกว่าอัรรยาน ยัดคูลุมินฮุสซอเอ็ม คนที่จะได้เข้าไปคือคนที่ถือศีลอด คนที่ได้ถือศีลอดในสภาพที่นบีบอกรักษาอีมานรักษาเอียติซาบันได้ จะได้เข้าไปประตูสวรรค์นี้